สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้กะออกมาให้มาหน้าเนาะพี่น้องบ่าวจรกะสิมาหาขุดหากไม้เนาะไปต้มให้นางน้อยเพิ่นอาบน้ำอยู่เฮือนเนาะกะสิมาขุดหากใบส้มกบเนาะพี่น้องบ่าวจรก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเป็นแบบใดใบส้มกบ กะ สิไปหาลองเบิ่งเนาะพี่น้องแม่เพิ่นว่ามันอยู่แถวก้นพายเนาะก้นพายอยู่ในหนองนาเฮา กะสิลองไปเบิ่งพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเป็นใบแบบใดขุดไปไว้ต้มให้เพิ่นอาบเนาะเพราะว่าเฮายังอาบใส่น้ำยายังบ่ทันได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ พ่อกับแม่เพิ่นว่าให้อาบน้ำหักไม้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่จอนก็สิลองไปหาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเป็นแบบใดเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย ทางพุ่นก็สิเป็นสาวลาวเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาแต่เช้าพวกพี่น้องมาหาเห็ด ได้ยินเขาว่าเห็ดปวกออกเพิ่นก็ห้าวตุบๆเนาะมาหา ก็บ่ได้เฮ็ด พ่อดอกเนาะพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ด บด เท่าบ่ซองดอกในกระตาเพิ่น มันบ่ออกบ่หรือว่าแนวใด อ๋อแต่มีคนได้บ่ <laughs> กระเจ้าตัวบ่จัก <laughs> เขาตัวเอาเฮ็ดออกติเพิ่นห้าวดองๆแล้วเนาะ <laughs> หากเฮ็ดมันออกอยู่ติ อ๋อบ่ได้เอาใบตองปกไว้บ่ <laughs> ลายมือยังมาจอบติ นี่เป็นกระตาเฮ็ดเพิ่นพี่น้อง เออ ได้เฮ็ดบด เถ่าซองดอกในกระตาเพิ่น บ่จอนก็จะไปหาขุดหักไม้ก่อนพี่น้อง แม่เพิ่นก็ออกมานอนหน้าเนาะกับน้องแพรวเมื่อคืนนี่ก็หายกับเข้าไป มื้อเช้าเนาะพี่น้องให้พ่อเพิ่นออกมาหับ เพิ่นก็ได้นอนคืนหนึ่งเนาะเพิ่นก็นอนเฝ้าหลานน้อย สี่คืนเพิ่นบ่ได้นอน เพิ่นนอนบ่หลับ มื้อนี้เพิ่นก็เพิ่นก็น่าสินอนเฝ้าหลานน้อยเพิ่นหั้นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นมานอนนาคืนเดียวก็คิดฮอดหลานน้อยเด้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยไปไสเนาะพี่น้องก็ บ่อยู่หน้าก็อยู่เฮือนเนาะแล่นไปแล่นมาเนาะพี่น้องเกือเป็ดเกือไก่แล้วเทื่อ พ่อกับแม่เพิ่นบ่ค่อยว่างก็บ่จอนก็ออกมาแทนเนาะ แล่นหั่นแล่นนี่เนาะพี่น้องค่า ลูกน้อยไปไสก็ยากเนาะ เมื่อคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าลูกน้อยเพิ่นให้เนาะยามกลางคืน พอจอนอนกับ นอนบ่ได้เต็มที่เนาะพี่น้องแล้วเถื่อลูกให้กะ ลุกขึ้นมาจู้ฟืนจู้ไฟแน่ มาต้มน้ำให้ สาวพรแน่ กะนอนบ่ค่อยหลับเนาะยามกลางคืนกะ มีลูกน้อยแหละไปไสก็ลำบากเนาะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งแถวก้นพาย อันนี้สิเป็นหัวที่เฮาเฮ็ดใหม่เนาะนี่ เฮาม้างตัวเก่าเนาะพี่น้องตะกี้ตัวเก่ามันอยู่นี่เนาะหลักหัวเก่า เพราะว่าเฮาขยายออกให้ ทั้งไร่อ้อยให้มัน กว้างกว่าเก่าเนาะเพราะว่าให้ งัวมันจะได้กินหลาย เพราะว่าปีนี้เฮาสิบ่ได้เอาเข้าไปอยู่ใน ในนา เพราะว่ามันยาก หลายอย่างเนาะพี่น้อง งัวก็หลายโตยันเอาเข้าไปกะเฮาเอาบ่แพ้ เพราะว่าเฮ็ดนาปีนี้กะ คนเฮ็ดกะ บ่หลายเนาะสาวพ่อมันก็ฆ่าลูกน้อยแน่ จักเป็นแบบใดต้นมันกะ โอจอนก็ยังหาบ่เห็นอยู่พี่น้อง แม่นอันนี้บ่นี่ฮะกระโปรงยอดนี่ น่าสิแม่นเนาะพี่น้องนี่ เพราะว่าพ่อเป็นเห็นหัวเพิ่นทางออกเนาะ ใบมันก็เลย บ่ค่อยมีนี่ใบมันหากระโปรงนี่ น่าสิอันนี้แหละใบสมกบ บ่จอนหาแต่หึงเนาะบ่เห็น ตัวนี้ก็ เฮาก็สิมาขุดเอาหากมันพี่น้องไปต้มให้ ลูกสาวอาบ ขุดเอาหากมันพี่น้อง นี่พี่น้องหากมันก็สีขาวๆนี่นี่ บ่จอนก็บ่ได้ออกมาเฮิงเนาะพี่น้องขุดหางไม้แล้วก็สิเมื่อเนาะเฝ้า เมื่อเฝ้ามาพี่น้อง ชาวลาวเพิ่นก็สิเมื่อนำเนาะเพราะว่าบ่าวลาวเพิ่นมาส่งเพิ่นหาเฮ็ดตั้งแต่เช้า เพิ่นมาหาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดก็สิเมื่อเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ขาวๆเลยนี่ อืม อืมพี่น้องนี่ หากบางใหญ่เลยนี่กระโบว่าเอาหน่อยเอาลายสันใดพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้บอกมาเนาะก็เอาหน่อยเอาลายบ่จอนก็เอาเสียเอาไปเพื่อไว้เนาะพี่น้อง เพราะว่าต้มอาบได้หลายมื้อ เผื่อไว้ คุณแล้วอะทมไว้คือเก่า อ่ะสิพ่อเนาะพี่น้องเนี่ย เนาะ ขนาดสิพ่อละ ถ้าบ่พ่อก็ออกมาขุดเอาใหม่เนาะ ก็ได้หลายเติบ หากใบส้มกบ ใบมันก็เอาไปต้มใส่กบเนาะพี่น้อง แต่บ่จอนก็บ่เคยกินดอกเนาะได้ยินแต่เขาเว้า ใบส้มกบ เอาไปล้างน้ำกับข้าวจั่วเลยนะพี่น้องนี่ หากมันก็อ่อนๆนี่ นี่สิเป็นก้นพาย ฝนตกก็มีน้ำค้างอยู่เด้ เมื่อคืนนี่บ่ฮู้ว่าฝนตกแห้งหรือบ่เนาะอยู่นา แต่อยู่บ้านก็บ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้อง ตกแป๊บเดียวก็หยุดละ โอ้ยคือว่าสั่นแท้คันพายกะ ฮาดน้องปลาเฮา น้ำก็มีหลายเติบ บ่าวจอนก็บ่ได้ลงน้องแต่หึงเลยเนาะ โอ้ปลาบอน ตึกส่วนหลายก็มีแต่ปลาปล่อยพี่น้องปลาข้อปลาดุกก็บ่ค่อยเห็น ปลาก็ปล่อยหลายอยู่ได้ พวกปลากดปลาหยังก็ บ่เห็นเนาะพี่น้องเจ้าว่าไปเบิดแล้วบ่จัก ตั้งแต่เอาไปปล่อย ตั้งแต่เอามาปล่อยได้กินปลากดตัวเดียวเนาะมันถือเบ็ด ปลาขอปลาดุกก็เอามาปล่อยหลายอยู่เห็น บ่าวลาวเพิ่นซื้อมาปล่อยหลายอยู่ โอ้มื้อนี้ครึมๆ คือฝนสิตก บางคนก็เริ่มตกกล้าแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ในหน้าก็จักมือใดเนาะสิได้ตก เดี๋ยวรอให้สาวพรเพิ่นออก จากฟืนจากไฟก่อนเนาะจังสิ ออกมาให้มานามาหาว่านก้าว่านบุ้งไว้ โอ้โหเป็นตาหักแท้ ออกจากไฟแล้วก็ให้ลูกแข็งแรงจักหน่อยก็สิฮุบกันมานอนหน้าพี่ไรพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านมันก็ บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะ น้ำในเขาก็บ่ค่อย พอใช้พี่น้องอยู่หน้ามันมีหลายน้ำในก็ ถ้ามันแดดมันยังเขาก็ไดขึ้นแท่งน้ำ แล้วก็เปิดลงมาเนาะซักผ้าองค์ผ้าอ้อมขี่ลูก ก็สบายเนาะพี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ อยู่ไร่อยู่นาเนาะ ที่แรกแม่เพิ่นว่าสิให้ สาวพรเพิ่นเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ก็คือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าปจรก็ต้องได้แล่นไปแล่นมา ถ้าเลี้ยงอยู่บ้าน พ่อกับแม่เพิ่นก็สิคิดฮอดหลานน้อยคือเก่าเนาะเพิ่นก็เลย ให้มาออกอยู่หน้าพี่แหละเพิ่นว่า มันจังสิได้ซอยกันเบิ่งเนาะ ยามไร่ยามนาก็สะพรก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ก็นอน เลี้ยงลูกอยู่เที่ยงเนาะพี่น้องก็ เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่อยู่ ในเถียงเนาะ ซอยกัน ทำให้ดำหน้าปีนี้เพิ่นคือสิดำบ่ได้ดอก ให้เพิ่นแข็งแรงก่อนได้หลายเดือนก่อน ป้าลืมเก็บหมักพริก เก็บข้าวแล้วบ่ หมักพริกที่เราตากไว้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บหมักพริกก่อน เดี๋ยวเข้าไปเก็บหมักพริกก่อนพี่น้องย่านฝนตก ป้าบักมุมขวัดยังฮะมุม ขวัดยังมุม เออขวัดหาหนูได้นี่ หมุนเบิดหัวขะได เศร้าไหม นี่บ่พริกเพิ่นตากไปนี่ในกระตานี่ ตากแดดไว้ก็บ่มีแดด เก็บไปไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกห้ำ เพื่อพอเพิ่นออกมากะมื้อแรงพุ่นเนาะ มื้อนี้บ่มีไผอยู่เถียงเลยมื้อนี้ ตั้งไว้นี่แหละ บรรยากาศอยู่ไห่อยู่หน้า อยู่หน้านี่อากาศดีขนาดพี่น้อง แม่เพิ่นมานอนคืนเดียวเพิ่นนอนรับสบายขนาดเพิ่นว่า เพราะว่าถ้าเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อใดเพิ่นนอนบ่ค่อยรับดอก สงสัยเพิ่นติดไห้ติดหน้าอะไรพี่น้องเพิ่นก็มานอนหน้าก็ได้ หลายปีแล้วเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นข้อไก่ปอจร เฮ็ดข้อไก่แล้วก็ ยังบ่ทันเอาไก่มาขังพี่น้อง ผู้ใดบัดออกมานอนหน้าผู้ใดเนาะบ่จรจังสิจับไก่บ่จรมาขังไว้ เฮ็ดคอกให้มันนอน ก็ขังไก่ผู้เฒ่าไว้พี่น้อง จับไก่มาแต่บ้านเนาะอย่ามันเตะกัน มันออกมานอนให้นอนหน้าผู้เนาะจังสิมาเคลียร์ไว้ คอกไก่ก็ ตัวเก่าว่าสิเฮ็ดใหม่ก็ยังบ่ทันเฮ็ดเนาะยังบ่ค่อย ว่างบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ด จอนก็สิเฮ็ดเสริมอีกอันหนึ่งนะพี่น้องสิเฮ็ด ก็ออกมาทางข้างมันเนาะ พอดีเฮ็ดใส่ต้นไม้เลยพี่น้องเอาไม้ตอกใส่กัน ก็ออกมาอีกให้มันใหญ่กว่าเก่า คอกตัวนี้บ่จอเฮ็ด บ่อนไว้ ซ้ำไก่เนาะไว้ให้มันเบาะ ขังไก่ผู้กับไก่แม่ไว้ให้มันเชิงกันให้มัน ไข่ ตัวนี้ก็เซตบ่อนให้มันนอน สาวลาวเพิ่นก็นั่งท่าเมื่ออยู่ พ่อบ่ซ้ำนี่
สบายดีพี่น้อง <laughs> อะไรลำพอแล้ว
พ่อบ่
พอแล้วบอกลายนะ
หลายเนาะถ้าบ่พ่อก็จังเอามาเอามือใหม่ฮะ
ต้มทีละน้อยทีละน้อย
ออกมาหาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ดอกติ
ออกมาหาเฮ็ดปวกก็บ่ได้เฮ็ดปวกเอ้ย
ตอนนี้ก็สิพากันเมื่ออะไรเนาะพี่น้องเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ปจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง